พระเอกชื่อดังแย้มข่าวดีรักมาราธอน สิบสอง ปีใกล้แต่งแล้ว ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขาสำหรับตรีภรภัทร เริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงจากการเข้าร่วมประกวด เอส นี Men and Women สองพันสิบห้า โดยการประกวดในครั้งนั้นเขาได้รับรางวัลชนะเลิศ ต่อมาตรีได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มนักแสดงนิวเจนของช่องวัน โดยตรีได้เรียนการแสดงกับทางช่องวันเป็นเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง ปี ก่อนจะมีผลงานการแสดงละครเรื่องแรก เรื่องเธอคือพรหมลิขิต และต่อมาตรีก็ได้เป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงโด่งดัง จากการรับบทเรืออากาศโท รวิทย์ อัฐมาศ ในละครเรื่องพาตุฆาต ล่าสุดตรีได้ออกมาเปิดใจผ่านนายเอนเตอร์เทน ถึงชีวิตที่ผ่านมา พร้อมสถานะหัวใจที่ไม่ว่างแล้ว โดยตรียอมรับว่าน้อยใจตัวเอง ไม่ดัง จนขอผู้จัดการไม่ออกงานดีกว่า และวันนี้มีชื่อเสียงมากขึ้น แต่ยืนยันไม่เหลิง ขอเป็นตัวของตัวเองแบบเดิม น่ารักกับทุกคน ขำๆ แฟนคลับมาขอพร เพราะอินบทพ่อปู่พญานาค ลั่นความเสมอต้นเสมอปลายสำคัญกับตน เพราะกว่าจะมีวันนี้ที่คนรู้จักได้ เคยเสียน้ำตามานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว ส่วนเรื่องหัวใจหนุ่มตรีพูดหมดเปลือก ไม่คิดปกปิด เพราะอยากให้เกียรติแฟนสาวนอกวงการ ที่คบมาตั้งแต่อายุ สิบหก ยกให้เป็นกำลังใจสำคัญ และอยู่ทุกโมเมนต์ในชีวิต ซึ่งตนวางแผน สองถึงสาม ปี เรื่องแต่งงาน อยากสร้างครอบครัว ย้ำไม่ปล่อยมือผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างความสำเร็จ